อ่าคลิปนี้นะ ผมจะตอบคำถาม คนที่ ถามมาว่า ท่านรู้ได้อย่างไร ว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านหรือรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพิมพ์ช่างหลวง แล้วแม่พิมพ์เนี่ยทำจากวัสดุอะไรและยังอีกเยอะ ใช่ไหม ผมจะตอบให้นะ คุณฟังชัดๆนะ ที่ผมรู้ได้ยังไงว่าเป็นพิมพ์ช่างหลวงหรือว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านเนี่ย มันเกิดจากประสบการณ์ ผมเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังมาตั้งแต่ สักเจ็ดแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบกว่าปีเอางี้ก็กัน ซึ่งญาติผมเนี่ย เขาเล่นพระ เขามีอายุเยอะแล้วแล้วก็เล่นพระแล้วก็พยายาม ผมอะ ชอบวิ่งไปวิ่งมาเขาเลยจับมาสอนเรื่องพระให้ดูพระ เนี่ยผมเรียนมาตั้งเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แล้วผมมั่นใจนะ ว่าคุณ ยังไม่รู้เรื่อง ผมเรียนเนี่ยคุณยังไม่เกิดเอางี้ดีกว่าผมมั่นใจอย่างนี้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ย เอ่อเก่งแต่วิชาการ แต่ภาคปฏิบัติเนี่ยไม่เป็นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เป็นเลย สามารถ เรียนจากวิชาการได้แค่นั้นเอง อ่ะ แล้ว ที่ถามว่า เออว่าใช้วัสดุอะไรพูดกันจริงๆใช้วัสดุอะไรทำแม่พิมพ์เนี่ย ผมรู้หมดอ่ะ และผมอธิบายได้ด้วย และผมจะอธิบายใน วันที่มีอบรม คนที่มาเรียนเนี่ย ถามถามเลยถามได้เลยจาก ที่คุณถามนั่นแหละถามมาได้หมด แล้วผม ก็มีของเนี่ยเปิดให้ท่านดูด้วย คุณจะได้เข้าใจไง คนอื่นอาจจะตอบไม่ได้ แต่ผมมี มีวัสดุมี พระมีอะไรต่ออะไรให้คุณดูเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกได้เลยนะคนที่ไม่มีพระเนี่ย ยังไงก็เรียนไม่รู้เรื่องหรอก มีพระไม่กี่องค์เนี่ยแล้วมาอวดว่าเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ นั่นมันเก่งเฉพาะในหนังสือพระ ไม่ได้เก่งความรู้ <laughs> ความรู้ยังไม่ลึกซึ้งหรอก แต่ไม่เป็นไร ผมก็ตอบให้คุณนะได้แค่นี้ อย่างส่วนอย่างอื่นเนี่ย ที่ผมจะตอบให้เนี่ยก็ตอบในวันอบรมถ้าท่านไหนที่มาอบรม แล้วก็ถามเลยเพราะผมมีของ พระองค์จริงอ่ะให้ดู แล้ว มันจะเข้าใจง่ายกว่า ง่ายกว่าในใน ในตำรา <laughs> ไม่ว่าตำราอะไรก็แล้วแต่ มันยังไงก็ สู้ได้ก็ดูของจริงไม่ได้หรอก จะเข้าใจกว่ากันเยอะเลย คลิปนี้ผมตอบให้คุณเนี่ยชัดเจนมากเลยนะ อ่าถ้าคุณอยากจะถามอะไรอีกก็ถามได้ เพราะผมมั่นใจนะผมเรียนพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังคุณยังไม่เกิดเลยเอางี้ดีกว่ามั่นใจเลย เพราะฟังจากคำพูด คุณแล้วผมรู้เลย ว่าคุณยังอายุไม่มาก จริงไหมล่ะจริงเปล่าที่ผมพูดเนี่ย <laughs> เพราะว่ามัน มันไม่มีหรอกที่จะมา เอ่อหลอกลวงอะไรต่ออะไรกันเนี่ย ใช้คำพูดใช้อะไรต่ออะไรมันไม่มัน มันไม่ได้หรอก หวังว่าผมตอบให้คุณเนี่ยคงเข้าใจชัดเจนนะ ถ้าคุณอยากจะชัดเจนกว่านี้ มาอบรมเลยแล้วมาถามเลยละเอียดละเอียดเลย แล้วผมจะตอบให้คุณเพื่อคุณจะได้ไปเป็นผู้มีความรู้สืบทอดความรู้จากจากที่นี่ ไปสู่รุ่นต่อไปได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่มาสอนอย่างชนิดว่า ทฤษฎีไม่เคยมีคำว่าปฏิบัติไม่เคยมีของจริงให้ดู ถ้าอย่างนี้ถือว่ามีความรู้อ่ะไม่มีจริงหรอก คลิปนี้คงตอบให้คุณ ได้ทราบได้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ